Shut up, would ya?
สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง Arataki Itto นะครับหรือก็คือตัวละครธาตุดินตัวใหม่ที่จะมาใน Patch สองจุดสาม นะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับที่ว่าเห็นยูไล่กับอาเบโดจะมาแล้วมันจะแยกอิโตแล้วทำให้อิโตไปอยู่ patch หน้าไม่ใช่นะฮะสองตัวนั้นจะมาใน phase แรกและ phase ที่ สอง จะเป็นอิโตนะฮะสำหรับอิโตเองนะครับอย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับเป็นตัวละครดาบใหญ่ธาตุดินที่น่าสนใจมากและมี gameplay ที่ดูน่าสนใจมากถ้าเกิดใครที่ดู live stream นะครับสำหรับการโจมตีปกติของอิโตนะครับก็จะเป็นการโจมตีแบบ สี่ ครั้งอย่างต่อเนื่องนะครับแต่เมื่อครั้งที่ สอง กับครั้งที่ สี่ ใน combo นะครับโจมตีโดนศัตรูอิโตจะได้รับ stack ที่เรียกว่า Superlative Super Strength นะครับมันจำนวนถึง หนึ่ง และสอง stack นะครับอยู่ที่ว่าโดนฮิตไหนด้วยนะ ถ้าเกิดโดนฮิตที่ สอง จะได้รับ หนึ่ง โดนฮิตที่ สี่ จะได้รับ สอง แต่ถ้าเกิดโดนทั้ง สองฮิตก็จะได้รับทั้งหมด สาม stack ใน หนึ่ง combo นะครับ การทำ combo แบบปกติของตัวอิโตนะครับก็จะไม่ reset นะ ถ้าเกิดว่าเรากดวิ่งหรือกด Elemental Skill หรือเอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเราโจมตีใส่ศัตรูแบบปกตินะครับครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง แล้วเรากด E หรือกดวิ่งหรือ dash นะครับการกดพวกนี้นะครับจะไม่ reset หรือไม่ interrupt ตัวของการโจมตีปกตินะครับและเมื่อเรากดโจมตีปกติต่อมันก็จะนับต่อเป็นการโจมตีครั้งที่ สาม และ สี่ และสำหรับ Charge Attack นะครับเมื่ออิโตกด Charge Attack อิโตจะใช้ท่า Arataki Kasagiri Slash อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งผมขอย่อเป็น เอ เค Slash แล้วกันเพราะผมจะต้องใช้คำนี้เยอะมากๆนะซึ่ง เอ เค Slash นี้นะครับจะไม่ใช้ Stamina เลยแม้แต่น้อย ถ้าหากว่าเรายังมี stack ที่เราสะสมมาจากการโจมตีปกติอยู่นะครับ และเมื่อ stack พวกนี้หมดนะครับ ก็จะทำการฟาดฟันอย่างรุนแรงเพื่อจบ combo นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มี stack ตั้งแต่ต้นเลยล่ะ ถ้าเราไม่มี stack ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ อิโตเองก็จะทำการใช้ไซอิจิมุนจิ slash แทนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการ slash แบบครั้งเดียวและน่าจะใช้ stamina ด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าใช้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะใช้นะครับ และน่าจะไม่แรงเท่ากับ Arataki Kesagiri Slash หรือก็คือ เอ เค Slash นั่นแหละ ถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ skill E หรือ Elemental Skill ของอิโตนะครับ เมื่ออิโตทำการกดใช้งานนะครับ อิโตก็จะเรียก Hos Uchi ออกมาตรงหน้า เพื่อสร้างความเสียหายธาตุดินให้กับศัตรูตรงหน้า และเมื่อโดนศัตรูจริงๆนะครับก็จะทำการเพิ่ม Superlative Stack ให้กับตัวเอง หนึ่ง stack ด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะตัวอุจิเองนะครับที่ถูกเรียกออกมาก็จะ taunt ศัตรูโดยรอบ หรือก็คือการดึงดูดการโจมตีของศัตรูโดยรอบนะครับอุจิเองก็จะหายไปเมื่อระยะเวลาของอุจินั้นหมดลง หรือว่า เอช พี ของอุจินั้นลดเหลือจนศูนย์นะครับ เมื่ออุจิได้รับ damage นะครับหรือหายไปจากสนามนะครับก็จะเพิ่ม Superlative หนึ่ง stack ให้กับอิโตด้วยนะครับก็คือเมื่อถูกโจมตีได้หนึ่ง stack และเมื่ออุจิหายไปก็จะรับอีกหนึ่ง stack ถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ Elemental Burst หรือ Skill Q ของอิโตนะครับ เมื่ออิโตทำการกดใช้งาน อิโตก็จะเข้าสู่โหมดร่างโอนิคิงส์ครับ ซึ่งก็คือร่างยักษ์นั่นแหละ ก็จะคล้ายๆกับโนเอลเลยเอาจริงๆนะ ตรงที่ว่าจะเปลี่ยนการโจมตีปกติทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบปกติ การชาร์จโจมตี หรือการกระโดดตีก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุดินหมดเลยนะครับ และไม่สามารถซ้อนธาตุอื่นได้ และนอกเหนือจากตรงนี้นะครับ การโจมตีปกติก็จะไวขึ้น พร้อมกับมี damage ที่เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ ตามจำนวน defense ที่เรามีนะครับ และการโจมตีครั้งที่ หนึ่ง และครั้งที่สามนะครับ ก็จะเพิ่ม Superlative Stack ให้อีก หนึ่ง อีกด้วยนะ หรือเอาง่ายๆก็คือจากเดิมที่จะเพิ่มฮิตที่ สอง หรือฮิตที่ สี่ อยู่แล้วนะครับ ก็คือสาม stack นะ จะเพิ่มฮิตที่ หนึ่ง กับฮิตที่ สาม ไปอีกสอง stack ด้วย ก็จะกลายเป็น ห้า stack ใน หนึ่ง combo นะครับ การสะสม stack ตรงนี้นั้นจะเร็วขึ้นและง่ายขึ้นอย่างมากนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียอยู่เล็กน้อยนะครับ ตรงที่ว่าการต้านทานกายภาพและธาตุต่างๆของอิโตก็จะตกลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อทำการกดใช้ ulti ด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะ จริงๆแล้วมันจะมีทางด้านของ Talent ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายหลังจากนี้นะครับ
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย
เช่นทางเพจ Richman Shop นะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรง และเรื่องความปลอดภัยนั้นหายห่วงแน่นอนนะครับ เพราะทางร้านเองก็รับเติมแบบ ยู ไอ ดี อย่างเดียวก็มีนะครับ บวกกับทางร้านก็มีผู้ติดตามกว่า สองแสน คนแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับ และทางร้านเองก็ยังจัดโปรอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ และสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะขอพูดถึงก็จะเป็นทางด้านของ Passive ของ Itto นั่นเอง อันแรกเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Arataki Ichiban จะทำให้ทุกๆ เอ เค slash ที่มาหลังจากนั้นเร็วขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมากสุดที่สามารถเป็นไปได้ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะเพิ่มการต้านทานการหยุดชะงักจากทุกอย่างด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็ดีมากๆนะครับ เวลาเราแบบว่า combo เอ เค slash อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือตีฟันแบบรัวๆอะไรเงี้ย จะได้ไม่มีอะไรมาแบบขัดทำให้แบบว่า combo ตรงนี้หายไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ดีมากๆ สำหรับ talent ที่สองนะครับ Bloodline of Crimson Oni นะครับ จะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับ เอ เค slash ไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Itto's Defense นะครับ บอกเลยว่า แรงขึ้นแน่นอน เหมือนกับว่าเราจะต้องปั้นให้ออกแนวคล้ายๆกับตัวโนเอลเองด้วยนะครับ ที่จะเน้นทางด้านของ Defense นะฮะ หรือจริงๆแล้วถ้าเกิดใครที่ปั้นโนเอลอยู่แล้วอาจจะไม่มีปัญหาตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็มี Artifact ใหม่มาอยู่ดี ซึ่งก็แปลว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้ Artifact นั้นแทน Artifact ที่มีให้กับโนเอลอยู่แล้วนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนอยากจะใช้งานแบบรวดเร็วทันใจนะครับ เมื่ออิโตะมานะครับ ก็สามารถใช้ Artifact ของโนเอลไปก่อนก็ได้นะ จากเท่าที่อ่านมานะครับ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้